นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการบรรจุขวดนะคะ เดี๋ยวแอร์จะทำให้ดูเนาะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ แต่ละขวดอะค่ะ แอร์จะใส่สตรอเบอรี่ที่เราได้เคี่ยวกับน้ำตาลทรายแล้ว 1 ช้อนแบบนี้นะคะ1 ทัพพีดีกว่า 1 ทัพพีตักข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ต่อขวดนะคะก็จะใส่ประมาณนี้ เทลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะ ตามด้วย จากนั้นนะคะก็จะตามด้วยนมตามระเบียบนะคะ แต่ว่าเวลาเราเทนมอะค่ะ ต้องพยายามเบาๆมือหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เนื้อสตรอเบอรี่กับนมเขาแยกกันนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเกิดการผสมกันเลยตอนนี้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง พยายามเบาๆมือหน่อยนะคะ เวลาเราเทนมตามลงไปอะค่ะ ต้องอย่าลืมเหลือที่ว่างนะคะ ให้เผื่อเวลาเขย่าขวดด้วยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ นำฝานะคะ มาปิด ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ นมสตรอเบอรี่นะคะ เรียบร้อยสวยงามอร่อยด้วยนะ ขอบอก